สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเที่ยวทะเลตอนเย็นๆ ไม่พาเที่ยวหรอกนะ พาชมบรรยากาศตอนประมาณสองทุ่มสี่สิบสี่นะคะ อืม ตรงนี้ ชายหาดแถวเนี้ยเขาก็เรียกว่า เอ่อ Monte Monte Gordo นะคะ ถ้าจะซูมไปอีตรงภูเขานู้นนะคะ เขาเรียกว่าอันทูล่า ห่างไปประมาณ ห้า กิโลนะคะ ก็สวย ชายทะเลขาวๆ ทะเลแถวเนี้ยเขาจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะผู้ชม มันไม่เหนียวตัวนะคะ อืม ส่วนถ้าไปทางนี้นะคะ ไปทางนี้ประมาณ เจ็ด กิโล ยาวไปไกล ซูมอีกแล้ว เอ๊ะ ทางนู้นจะเห็นประมาณเนี้ย นับจากชายทะเลตรงนี้ไป เจ็ด กิโลนะคะ ตรงนู้นจะเป็น เอ่อ เขาเรียกวิลล่าเรียว ตรงนู้นเป็นวิลล่าเรียวนะคะ อืม ไป จะพาทุกคนไปดูชิงช้าอีกแล้ว ไม่ได้ออกไปข้างนอกมาก อ๋อ อย่าลืม เออ <chuckles> ลืมบอก แถวเนี้ยเขตตรงเนี้ยจะเป็น เลาะ เลาะ เลาะชายหาดจะเป็นร้านอาหารยาวไปถึงนู่นค่ะ อืม ร้านนวดไทยก็มีนะคะ เนี่ยร้านนวดไทย อี อี ร้านนวดไทย อีตรง เนี่ย เนี่ย โคมโคมเนี่ย ร้านนวดไทย อืม โอเค เอาไป เดี๋ยวจะพาไปดู เอาหยุดอีกละ จะพาไปดูกระเช้า กระเช้าลอยฟ้าเสนอไปหลายแล้วแหละ <chuckles> เดี๋ยวผู้ชมที่เคยดูหลายๆคลิป เอ๊ะ มันไม่ไปไหนเลย มันวนเวียน <chuckles> ก็อาศัยอยู่ตรงนี้วนเวียน แต่ถ้าได้ออกไปข้างนอกอะนะคะ ออกไป สมมุติว่าออกไปอำเภอนั้น ออกไปจังหวัดเนี้ย อืม ก็จะ ก็จะเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝาก จริงๆอะ ไปที่ลากอสก็ไกลอยู่นะคะ ห่างจากนี่ประมาณ เก้าสิบ กิโลอะ อืม แต่ว่าคลิปมันจะสั้นๆ สั้นๆ มันไม่ได้ต่อ มันไม่ได้ต่อยาวๆมาแบบนี้ อืม อันนี้ว่าลงให้ดู หมุนแล้ว พูดถึงประเทศโปรตุเกสก็เป็นประเทศที่อยู่ง่ายนะคะ อยู่แต่ว่า ถ้าเทียบในยุโรปอะ คิดว่าอาหารการกินอะไรน่าจะถูกกว่า แต่เงินเดือนก็ถูกกว่า ฐานเงินเดือนขั้นต่ำของเขาอะ แต่ก่อน แปดร้อยหกสิบ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ขึ้นหรือยัง ประมาณเนี้ยค่ะ เออ เมื่อก่อน เจ็ดร้อย กว่า ตอนนี้ แปดร้อยหกสิบ อืม จำไม่ผิด แล้วตัวเลขเราจำไม่แม่นนะ ขนาดหวยเรายังไม่ถูกเลย สะดุด ดูไป อือฮึ เอ๊ะ เขาน่าจะลองนะคะ ทดลอง ทดลองเครื่องว่าเดินไหม ตอนนี้ มันไม่มีคนเลยนะเนี่ย เธอดู ไม่มี ไม่มีคนสักคนเลย Yeah, you can you can take. I make a uh, YouTube video. Yeah. น่ารัก น่ารักมาก ผู้คนที่เนี่ยเป็นมิตรนะคะ เขาจะไม่หยิ่งไม่อะไร เช้ามาเราเจอหน้าเขาก็ Bom dia Bom dia หมายถึงว่า Good morning สวัสดีตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เห็นกันสวยๆนะทุกคน สวย มีคนขึ้นแล้วค่ะ มีคนขึ้นแล้ว เมื่อกี้มายังไม่เปิดเลย มีคนขึ้นแล้วอืมสวยมาก ให้ไปดูข้างหน้า ดูข้างหน้า ใกล้ๆดูใกล้ๆสำหรับค่าขึ้นนะคะ ค่าขึ้นกระเช้าลอยฟ้าเนี่ย ท่านหนึ่งห้ายูโร อ๋อ เปิดละ นี่ไง นี่ไง เปิดละ นี่ไง Ticket in the cabin ก็แต่พอเราซื้อ ticket ตรงนี้เราก็เอา เอา เอา เอาตั๋วนั้นไปให้ ไปให้เด็กเปิดตรงนู้น นี่ค่ะ อืมอืมโอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ